We do have his description. Can we take that?
ครับสวัสดีกาจูเอ้ยกูจ๋าเอ้ยเกมจ๋าเอ้ยถูกแล้วนี่วันนี้ทำอะไรครับคุณแบงค์
ครับสวัสดีสวัสดี วันนี้นะครับเราจะมารีวิวพัดลมจากแบรนด์ Black Shark
คลิปที่แล้วที่เราทำรีวิวพัดลมไป
ก็จะมีคนเข้ามาขอรุ่นนี้แบบเยอะมาก
ซึ่งแน่นอนว่าพัดลมที่เรามาในวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 2-3 รุ่น แต่ว่าเราได้ test หนักๆแค่ 2 เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาแบบที่ใช้งานกับ MagSafe แล้วก็แบบที่หนีบไว้หรือแบบ
ครับผม
fix นะครับก็ลองดูคลิปนี้ไว้แล้วกัน
ตัวที่ผมถืออยู่นะครับชื่อรุ่นว่า Black Shark Magcooler 4 Pro นะครับแต่ว่าตัวที่ตั้งอยู่ตรงนี้ชื่อว่า
ครับผม
Black Shark Funcooler 4 Pro นะครับ
ตัว Mag กับตัว Fun ต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่ว่าตัว Mag นะครับทำมาเพื่อรองรับการใช้งานของ MagSafe หรือว่าตัวที่มันรองรับแม่เหล็กนะครับ
ครับ ส่วนตัว Fun Cooler เป็นแบบหนีบข้อเดียวมันเลยคือมันจะสามารถที่จะใช้งานกับสมาร์ทโฟนที่มันไม่ได้มี MagSafe แล้วก็การขยับเขยื้อนเนี่ยก็จะเป็นได้แค่แนวนอนอย่างเดียว
ถูกต้อง
หมุนๆแบบ MagSafe
ไม่ได้
โอเคก็แล้วแต่ว่าสมาร์ทโฟนที่คุณใช้เนี่ยเป็น Android
ครับ
หรือ iPhone ครับทีนี้ความแตกต่างจาก gen ที่แล้วล่ะ
ถ้าเป็นของตัว Magcooler นะครับสิ่งที่ต่างกันคือเรื่องของแรงแม่เหล็กที่มันดูดได้หนึบขึ้นกว่าเดิม
ครับผม จากเดิม
จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11 นิวตันแต่อันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น 12 นิวตันก็คือมันจะมีความหนึบมากขึ้น
ก็มันคือแรงดูดที่ดีขึ้นเพราะว่าเวลาเราใช้งาน
ใช่ครับ
MagSafe เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยใช้งานพัดลม MagSafe ที่แรงดูดมันเบานะเวลาเราไปถือใช้งานข้างนอกเนี่ยมันอันตราย
จะถือไหม
เนี่ยเห็นไหมไม่หล่นหลายๆยี่ห้อที่เราเล่นกันเนี่ยนะครับเขย่าอย่างเงี้ยหลุดละนี่ไม่หลุดเลยถือว่าหนึบมากอย่างอื่นล่ะนอกเหนือจากแรงดูดที่เพิ่มขึ้นแล้วมีอย่างอื่นไหม
ครับ มีครับเรื่องของการระบายความร้อนคือเจนที่แล้วเนี่ยมันจะระบายความร้อน4ทิศทาง
ครับ
บนล่างซ้ายขวานะครับแต่ว่าเจนนี้เนี่ยเขาคิดว่าuser เนี่ยถ้าเกิดมันแบบข้างๆอย่างเงี้ยมันจะโดนมือหรือเปล่ามันจะร้อนหรือเปล่าก็เลยให้มันระบายความร้อนแค่บนกับล่าง
ครับ
ครับก็เลยจะไม่โดนมือ
คือผมว่าเขาน่าจะได้รับ feedback จาก user ก่อนหน้านี้แหละว่าเอ้ยโอเคเวลาเขาเล่นเกมนานๆเนี่ยโอเคมันช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นจริงๆสี่ทิศทางแต่ผลลัพธ์ก็คือมันแสบมือเขาก็เลยโอเคงั้นเอาออกบนกับล่างแล้วก่อนทีนี้มีจุดที่ปรับปรุงอีกไหม
มีอีกอย่างนึงคือเขามีอุปกรณ์เสริมแถมมาให้ในกล่องเจนที่แล้วเนี่ยไม่มีตัวหนีบมาให้
อ๋ออุปกรณ์เสริมในความหมายคืออะไร
ก็คือตัวเนี่ย <laughs> อุปกรณ์เสริมก็คือตัวหนีบครับผม
ครับ
ตัว <laughs> แม่งหลุดอีกแล้ว ตัวหนีบ <laughs> คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบถ้าเกิดคุณใช้ Android แล้วคุณอยากได้ตัวที่เป็น Magcooler ไปแต่ว่าไม่สามารถติดตั้งได้เพราะว่าไม่มี MagSafe ตัวหนีบตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยคุณได้
ครับบางคนมีมือถือหลายเครื่อง iPhone ก็ดี Android ก็ดีนะครับก็สามารถที่จะ
ครับ
move ไปใช้ได้กับอีกเครื่องหนึ่งได้ซึ่งวิธีการต่อครับเดี๋ยวแบงค์เกมจ๋าจะทำให้ดูมันจะไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากแต่ต้องใช้แรงเยอะนิดนึง
ครับ แล้วก็ต้องรู้เทคนิคการต่อนิดนึง
มีพลิกนิดหน่อยนะครับเอาเป็นว่าอันนี้คือตัวอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาแล้วก็ในกล่องเนี่ยจะมีอีกอันหนึ่งก็คือสายปะ
ใช่ สายครับ
เป็นสายค่อนข้างยาวเลยนะทีนี้ถ้ามาเป็นตัว
Funcooler 4 Pro
หรือว่าตัวหนีบตัวนี้ชัดเจนเลยครับที่ผมรู้สึกได้เลยนะ
คือ
แผ่นทำความเย็นใหญ่ขึ้นมากใหญ่ขึ้นมากเลยคือในเลขสเปคเขาบอกว่าใหญ่ขึ้นเท่าไหร่นะ
10%
แต่หน้างานของจริงอ่ะมันไม่ใช่แค่แผ่นทำความเย็นครับไอตัว heat sink ที่เขาปรับเข้ามาใหม่อ่ะมันดูหนาดู tough ขึ้นมากทีนี้ทั้ง2ตัวนี้มีอีกหนึ่งจุดครับที่ผมชอบคือไม่ใช่แค่กับคนเล่นเกมนะเว้ยคนที่เน้นใช้งานแบบว่าถ่ายวิดีโอกลางแจ้งหรือตัดต่อวิดีโอแล้วเครื่องมันร้อนจนตัดตัวแบรนด์ Black Shark เนี่ยนะครับทั้งรุ่น Fun แล้วก็รุ่น Max จะรองรับการเชื่อมต่อ
ขากล้อง
นี่เป็นเกลียวแบบมาตรฐานเลยนะ
ใช่
จะเป็นแบบแท่นเล็กๆแท่นใหญ่ๆหรือจะเป็นขาตั้งกล้องสูงๆก็สามารถใช้งานได้ทีนี้หลายๆคนบอกเอ้าพี่แล้วเราจะเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนกันต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าการถ่ายวิดีโอกลางแจ้งเนี่ยสมาร์ทโฟนเกือบจะทุกรุ่นเลยดีกว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่อุณหภูมิมันชนเพดานสูงสุดที่มันยอมรับได้เนี่ยครับมันจะตัดวิดีโอทิ้งเวลาวิดีโอมันตัดแล้วมันไม่สามารถถ่ายต่อได้เนี่ยมันเกิดความทุกข์ขึ้นเยอะนะครับ
ใช่แล้วก็ตัว iPhone เนี่ยมันจะแจ้งเตือนตลอดว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยร้อนเกินไป
ไม่สามารถใช้งานได้
ถูกต้อง
อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะทีนี้เราซื้อพัดลม gaming มาเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะช่วยระบายความร้อน
ถูกต้อง
ให้กับตัวเครื่อง
ใช่
ผลลัพธ์ที่ได้จะดีหรือเปล่านั้นเดี๋ยวมาดูกัน
ได้ครับ
สมาร์ทโฟนที่ใช้ในการทดสอบครับมีอยู่ทั้งหมด2รุ่น
1คือ Poco F6 เจ้าเดิมเจ้าเดียวของเรา
เพราะว่า1 Poco F6 เนี่ยเป็นมือถือ Android ที่ราคาไม่สูงมาก
ครับ
แต่สเปคโคตรแรง
แรงจริง
แต่ปัญหาของน้องคือระบบความร้อนน้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่
และก็เขาเนี่ยจะอมความร้อน
ไว้สูงมากกับอีกตัวหนึ่งครับ
iPhone 15 Pro Max ครับผม
ตัวนี้เนี่ย body เป็นไทเทเนียม
อ๋อ
นะครับราคา 60,000 กว่าบาท
เป็นยังไงล่ะครับ
แต่ว่าแรงก็จริงนะ
แรงก็จริง
ชอบอมความร้อนเหมือนกันนะครับมันต้องแบบมีอุปกรณ์ช่วยเหลือไม่งั้นเนี่ยถ่ายวิดีโอก็ตัดเล่นเกมก็ lag แสงจอก็ drop อันนี้คือหนักกว่า Android อีกคือแสงจอ drop ด้วยนะครับหลายๆคนก็ไม่ค่อยพอใจกับราคาที่จ่ายไปแล้วได้ประสิทธิภาพแบบนี้
ครับ
ก็ต้องมองหาพัดลมช่วยเหลือแบงก์ก็เลยไปทดสอบมาให้
ใช่
เป็นยังไงบ้างเล่าผลลัพธ์ให้ฟังหน่อย
สิ่งที่เราทำเหมือนกันเลยของตัว Poco F6 กับ iPhone 15 Pro Max
ครับ
คือเราเนี่ยนั่งเล่นในห้องที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศา 2 คือเราเนี่ยปรับแสงหน้าจอให้เป็น 100% นะครับเสียงเนี่ยเป็น 50% อย่างที่ 3 คือเรานั่งอยู่ตำแหน่งนั้นเนี่ยอยู่แค่ตำแหน่งนั้นเลย ก็คือมั่นใจได้เลยว่าผลในการ test เนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนกันแค่แบบเล็กๆ น้อยๆ แค่นั้นสำหรับของตัว Poco F6 นะครับ
ครับผม
เราทดสอบกันในเกม PUBG Mobile เพราะว่าเกม PUBG Mobile เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับ 120 เฟรมได้ทั้ง Poco F6 แล้วก็ตัว iPhone 15 Pro Max เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีเอฟเฟกต์หรือว่า frame rate ที่มันแกว่งเนี่ยมันจะมองออกได้ง่าย ผลปรากฏว่าผมเนี่ยได้ลอง test ของตัว Poco ก่อนนะครับผมได้ลองเล่นแบบไม่ได้ใส่พัดลมนะครับผลปรากฏว่าอุณหภูมิตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ 36.2 องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 47.2 องศานะครับก็คือในตอนที่เราได้เล่นแบบไม่ได้ใส่พัดลมนะครับเอฟเฟกต์บางอย่างมันก็มีการกระตุกบ้าง frame rate แกว่งบ้างนะครับของ Android เนี่ยแน่นอนแล้วว่าแสงหน้าจอมันไม่ drop อยู่แล้วเพราะว่ามัน fix ค่าได้มันมีโหมดเกมช่วย แต่ถามว่า frame time นิ่งไหมสำหรับผมไม่ได้นิ่งมาก
ครับ
เพราะว่าเวลาเราเล่นหันซ้ายหันขวาเร็วๆหรือว่าจังหวะโฟกัสคนเนี่ยมันไม่ได้ smooth เหมือน 120 เฟรมที่เราเล่น แต่ว่าผมเนี่ยได้ลองใส่ Magcooler 4 Pro นะครับผม test ด้วยกันทั้งหมด 3 รอบ ก็คือรอบที่เปิดเบาสุด แล้วก็แรงสุด แล้วก็ใส่เคสด้วยเล่นด้วยนะครับผลปรากฏว่าในการเล่นแบบรอบเบานะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ผมวัดได้อยู่ที่ 37.5 องศา บริเวณที่พัดลมอยู่เนี่ยอยู่ที่ 27.5 องศาแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจากตั้งต้นอยู่ที่ 36 ใช่ไหมขึ้นมาเป็น 37.5 ขึ้นมาประมาณองศาเดียว นี่คือแบบเบาสุดแล้ว อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพัดลมเบาสุดเขาเนี่ยมันจ่ายไฟไปก็ประมาณเกือบ 15 วัตต์แล้วอ่ะ
อ่า
มันก็เย็นเจี๊ยบจัดแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็เลยแบบปรับอุณหภูมิได้แบบค่อนข้างดีมากและเอฟเฟกต์ที่มันได้คือแบบเกมเล่นลื่นขึ้น
อืม
frame time ที่ผมรู้สึกได้คือแบบลื่นเลย รอบนี้ลื่นจริง
อืม
ๆ เลย
แสงจอไม่ drop อยู่แล้ว
ไม่ drop อยู่แล้ว
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้กลับมาคือจากหน้าจอนะคือ feeling การ touch บนหน้าจอ
ที่มันลื่นขึ้น
ใช่และไม่แสบนิ้วด้วย
แล้วก็ภาพมันก็ลื่นขึ้นกว่าเดิมด้วย
ครับผม
จริงจัง แล้วก็ได้ลองปรับเป็นแรงสุดแล้วอ่ะผมบอกเลยว่าผลเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกับการปรับเบาสุดมาก
ครับ
เพราะว่าจุดที่มันร้อนที่สุดก็คือบริเวณเดียวกัน
อืม
แต่ว่าความเย็นที่สุดของมันอะลดลงค่อนข้างเยอะ
ยังไง
ก็อุณหภูมิร้อนสุดนะครับในการใส่พัดลมแบบแรงสุดนะอยู่ที่ 32.8 องศา แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 21.3 องศา ก็คือหลัก 20 องศาตรงบริเวณที่แบบพัดลมติดอยู่
ครับ
ก็คือมั่นใจได้เลยว่ามันเย็นขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็มันช่วยในเรื่องของความลื่นของเกมที่มันมีความลื่นมากขึ้น frame time นิ่งขึ้น
อืม
ภาพ smooth ขึ้นเล่นแล้วฟิน แล้วก็ตัวเครื่องไม่ร้อน ไม่ร้อนในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้ไม่ร้อนแค่แบบด้านหลังเครื่อง แต่ว่ามันทำให้แบบเวลาเรา
อืม
touch จออย่างเงี้ยมันก็ไม่แสบนิ้วด้วย
ใครที่จะซื้อไปใช้งานกับสมาร์ทโฟน Android นะผมว่าตัวนี้ใช้งานได้เลย
อันนี้แค่ของตัว Max นะจริงๆผมอยากเล่าของตัว
ครับ
Fun เลยตัว Fun เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจ่ายไฟเท่ากัน
ครับ อ่า
แผ่นด้านหลังเนี่ยเท่ากัน
อืม
ทำให้แบบเวลาเล่นจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเปิดแบบเบาสุดแบบแรงสุด หรือว่าแบบใส่เคสเล่นไม่ใส่เคสเล่นเนี่ย
อืม
อุณหภูมิที่เขาได้เนี่ยเฉลี่ยแล้วต่างกันแค่ประมาณ 1-2 องศาแค่นั้นก็เลย
ดังนั้นเรื่องอุณหภูมิเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลักแล้วแหละประเด็นหลักเลยคือจะเอาหนีบหรือจะเอาเป็น MagSafe
ถูกต้อง
แค่นั้นเอง
แล้วแต่ประเภทเลยแล้วก็อีกอย่างนึงพัดลม2ตัวเนี่ยไฟมันจ่ายเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดมันทำรอบความเย็นแบบสูงสุดเนี่ย
อืม
เกมมันจะลื่นขึ้น แล้วก็มันจะทำให้คุณเนี่ยเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่แสบมืออย่างแน่นอน
ครับผมแต่ว่าการที่เราจะใช้ตัวแบบหนีบหรือว่าตัวฟันเนี่ยนะครับนี่ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าโอเคถ้าแนะนำนะ
ครับ
ถอดเคสจะดีสุดหรือใครที่ใช้สมาร์ทโฟนแบบ curve อย่างเงี้ยครับก็ต้องพยายามหาซิลิโคนมาแปะเอานะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่สัมผัสบนหน้าตัดของตัวทำความเย็นเนี่ยมันจะไม่ได้สัมผัสเครื่องการลดอุณหภูมิก็จะน้อยลงไปด้วยใครที่แบบมือถือ
ใช่ ใช่
curve นะมีอยู่2ทางเลือก1ใช้แบบหนีบแหละแต่หาแผ่นซิลิโคนมาแปะเพิ่มนะครับช่วยให้พื้นที่สัมผัสของการระบายความร้อนเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็เต็มแน่นกับอีกแบบหนึ่งคือเลือกไปใช้เป็นแผ่น
ครับ
MagSafe เลย
ครับผม
แล้วก็เอาไอ้ตัวแผ่นแม่เหล็กไปแปะทับซะ
ใช่
แบบนี้จะ work กว่าด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วความสะดวกคนด้วยนะ
หรือ
ทีนี้ใช้กับ 15 Pro Max ครับ
ครับผมของ
เป็นยังไงบ้าง
15 Pro Max นะครับตอนแรกเนี่ยเราได้ลองเล่นแบบไม่ได้ใส่พัดลมนะครับอุณหภูมิตั้งต้นอยู่ที่ 36 องศา ผลปรากฏว่าพอเล่นไปร้อนสุดอยู่ที่ประมาณ 43.7 องศา แล้วก็สิ่งที่ได้จากการที่ไม่ได้ใส่พัดลมนะครับภาพกระตุกแสงหน้าจอ drop ของผม drop ไป 2 ก๊อกเลยเพราะว่าผมใช้เวลาเล่นค่อนข้างนาน
ครับ
หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลองติดตั้งพัดลมที่เป็นตัว Magcooler ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าปรับแบบเบานะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่
ครับ
35.5 องศา แล้วก็อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนะครับอยู่ที่ 27.7 องศา ซึ่งบริเวณที่ร้อนที่สุดนะครับเป็นบริเวณที่เป็นจุด CPU แต่ว่าสิ่งที่มันได้กลับมาคุณตั้มหนึ่งคือภาพเนี่ยมันดูลื่นขึ้น
อ่า
2นะครับแสงหน้าจอไม่ drop เลย ผมใช้ระยะเวลาในการ test แบบเบานะครับประมาณ 45 นาที แล้วมันก็เล่นได้ลื่นยาวนานอย่างนั้น และแสงหน้าจอที่มันปรับ 100%เนี่ยมันก็อยู่อย่างนั้นไปจนครบ 45 นาทีเลย
ครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็บริเวณที่มันเย็นที่สุดมันก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ลองเล่นแบบพัดลมแรงสุดแบบ overclock กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ผลปรากฏว่าอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 34.5 องศานะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่แบบต่ำที่สุดอยู่ที่ 25.3 องศา
อืม
ก็เหมือนเดิมนะครับ ภาพก็ลื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวแสงหน้าจอก็ไม่ drop อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วคือ frame time มันนิ่ง ก็เลยได้มีโอกาสลองแบบใส่เคสด้วย แล้วก็เปิดแบบ OC ด้วยผลปรากฏว่าสำหรับการใส่เคสนะครับ
อืม
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 41.5 องศาไม่ถือว่าร้อนมาก
ครับ
ไม่ถือว่าตัดการทำงานนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 27.4 องศา
อืม
แล้วก็ผลจากการใส่เคสของผมที่ผมเล่นคือแสงหน้าจอไม่ drop นะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีความอุ่นอยู่เล็กๆ น้อยๆแค่นั้นเลย
ครับ โดยสรุปนะถ้าเกิดว่าจะซื้อเอาไปเล่นกับ iPhone เนี่ยโหมดธรรมดาเหลือเฟือแล้วสำหรับคนที่เปลือยเคสเล่นอย่างที่2ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใส่เคสแล้วอยากจะต่อพัดลมไปเลยโดยที่ไม่อยากจะต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเคสบางยี่ห้อเนี่ยนะครับมันกันกระแทกดีแต่มันถอดเข้าถอดออกยากอย่างน้อยอ่ะคุณเปิดโหมด
ครับ อืม
OC นะ
ครับ
มันจะช่วยลดความร้อนไปได้เยอะมากๆจนแบบเกมไม่กระตุกแสงจอไม่ drop แล้วแค่ว่าเครื่องอุ่นหน่อยๆเป็นขั้นพื้นฐาน
ถูกต้อง
โดยภาพรวมครับแบงค์พอใจไหมกับความเย็นระดับนี้
ด้วยแผ่นทำความเย็นที่มันใหญ่ด้วยแหละผมว่าน่าจะมีส่วนช่วยแล้วก็การที่แบบเราจ่ายไฟแรงๆมันทำให้รอบพัดลมมันทำงานเร็วขึ้นแล้วก็ การระบายความร้อนที่ผมว่าตัวระบายความร้อนบนล่างเนี่ยมันทำหน้าตัดออกมาได้ใหญ่กว่าเดิม มันก็เลยแบบระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ ครับจุดหนึ่งนะที่ผมเห็นก็คืออย่างที่แบงค์บอกเลยครับ ตัวมันใหญ่ขึ้นเนาะแล้วมันไม่มีการ compromise หรือว่าประนีประนอมกับสิ่งใดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาดซึ่งยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาจะชอบแบบเฮ้ยบางๆได้ไหมเดี๋ยวพูด
อืม บางๆพกพาง่ายอย่างเงี้ย
พกพาง่ายเดี๋ยวแบบจะไปเกะกะยี่ห้อนี้บอกไม่สนใหญ่ไปเลย
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่จนถึงขั้นแบบคุณจะจับไม่ได้นะเนี่ยมันก็จับได้
อืม
หรือตรงไฟที่จ่ายเข้าเนี่ยผมชอบผมรู้สึกว่าแบบบางคนเนี่ยเขายินดีที่จะจ่ายไฟแรงๆให้
ครับ
แต่ขอให้มันเย็นจริงเถอะซึ่งถ้าเกิดคุณชอบ
อืม
feel ประมาณนี้คุณมาตรงนี้ได้เลย
ครับ
พอเราพูดถึงประสิทธิภาพไปแล้ว
ครับ
ขอพูดถึงแอปมันนิดนึงกว่า เพราะว่าพัดลม
ได้ครับ
2 ตัวนี้ครับที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชันของ
ใช่
Black Shark ได้
ชื่อแอปว่า Shark Arsenal ครับ
อ่ะทีนี้ในแอปเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง
ตัวแอปนะครับก็ หลักๆเลยก็คือสามารถที่จะปรับได้ 3 ระดับ แบบ mute ก็คือแบบเงียบครับแบบรอบพัดลมต่ำสุด
ครับ กินไฟน้อย
แบบที่ 2 คือ OC ครับหรือว่า overclocking ก็คือแบบจ่ายไฟแบบเต็ม
ๆครับผม
maximum ของมัน แบบที่ 3 คือ smart ครับ คิดแบบ smart ก็คือแบบ
ก็คือ AI จัดการให้
อย่างที่ 2 นะครับคือตัวบอกอุณหภูมิ
ก็คือเขาจะมีเหมือนกับตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่
ครับ
ว่าไอแผ่นแม่เหล็กที่แปะอยู่เนี่ยร้อนหรือเย็นเท่าไหร่ เพื่อที่ว่าจะได้ปรับรอบพัดลมให้มันเหมาะ หรือให้เราซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้ที่แปะอยู่เนี่ยอุณหภูมิมันเท่าไหร่กันแล้ว
อย่างที่ 3 นะครับ lighting setting
ครับยังไงต่อ Lighting
รูปแบบไฟนะครับที่สามารถปรับได้แบบผมเรียกว่าล้นเหลือเลยดีกว่า
ยังไง
มี preset ทั้งหมด โอ้โห เยอะสตรีมเมอร์
ประมาณเกือบ 10อะ
เออจริง ก็แล้วแต่คนจะไปเล่นสมมติคุณซื้อไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าไฟแต่ละ preset เนี่ยโคตรโหดพอ <laughs> ใช่
เอาเป็นว่าปรับได้ทุกแบบแล้วก็ในแต่ละแบบที่เรากดเข้าไปก็เลือกสีได้อีก
ใช่
เลือกความเร็วได้อีก
ถูกต้อง
ทีนี้ตัว Funcooler มันก็จะได้เปรียบกว่าตัว Magcooler เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไฟปรับได้2 ตำแหน่ง
ใช่ สองตำแหน่งถูกต้องก็คือถ้าเกิดเราเข้าไปที่ตัว
ยังไงฮะ
Funcooler นะครับ มันจะมีแบบรูปแบบทั้งหมด 2 อันคือ fan light effect แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นตัว tail flame light tail flame ก็คือบริเวณตรงนี้
ครับผม
ใช่ ผมอยากปรับด้านล่างเนี่ยให้มันเป็นแบบอื่นแบบนี่
อ๋อนี่ไงแยกกันแล้วแยกกันแล้ว
มันจะเป็น แล้วผมก็จะปรับให้มันเร็วแล้วก็ปรับสีแบบอิสระนี่ดูดิ
โอเคสมมติข้างนอกเป็นสีแดงแล้วกันข้างในเป็นสีน้ำเงินจะได้เห็นชัดๆโอเคข้างในเป็นสีน้ำเงิน
ได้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 ข้างนอกสีแดงนะโอเค เดี๋ยวผมต้องปรับให้มันเป็นแบบอันนี้กัน long bright light บองกัน
โอเคทีนี้ข้างในขอสีน้ำเงินได้ปะแยกกันแยกกันอิสระ
ได้ดิ ได้สิอยากได้เป็นแบบไหนอ่ะแบบนี่ไฟวิ่งอย่างนี้ปะล่ะผมปรับเป็นสีน้ำเงินรอบเร็วด้วยนี่ดูดิ
เห็นไหม อันนี้คือที่เราจะโชว์คือเราจะเห็นว่าไฟด้านในกับไฟด้านนอกปรับแยกกันอิสระได้
ถูกต้อง
และเอฟเฟกต์อย่างเช่นการ bleed การกระพริบ
อืม
แยกกันได้เหมือนกันเลย
ใช่ครับ แต่ว่า preset ของไอตัวด้านนอกตรงนี้จะน้อยกว่าหน่อยนะต่อไปนะครับก็สามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วย
โอเค ครับ อ๋อก็คือตั้งเวลาตอนเล่นเกม
ของตัวพัดลมใช่
อ๋อสมมุติว่าเราเปิดบอร์ดเกมอย่างเช่น Ragnarok เฮ้ยลงดันเนี้ยมัน30นาที
อืม ครับ
เราก็อยากให้พัดลมทำงานแค่30นาทีที่เหลือก็ตัดออกไป
ใช่เผื่อเราไม่ได้ว่างอยู่ไง
ก็คือให้พัดลมจัดการให้ได้เลย
ถูกต้อง
เฮ้ยอันนี้เจ๋งนะนี่ตั้งแต่30 1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือว่า custom เวลาได้
นี่
ต่ำสุดคือ30 นาที
30 มิล ใช่
สูงสุดคือ 12 ชั่วโมง
ถัดไปนะครับก็จะเป็น low temperature protection ก็คือถ้าเกิดอุณหภูมิเนี่ยต่ำหรือว่าเย็นเจี๊ยบเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานของลมให้
มี minimum ไว้เท่าไหร่
-15
-15 องศาเซลเซียส
แต่ว่า เราเนี่ยลอง-17กันมาแล้วเนาะ <laughs> ก็ยังไม่ได้ตัดอาจจะแบบตัดตอน-20 องศาประมาณนี้
โอเคก็ถือว่ามีระบบ protect ให้นะครับกรณีนี้เกิดขึ้นก็คือเวลาเราแบบถอดลืมทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วเราไปเลยแล้วอยู่ๆถ้าเกิดว่ามันมีระบบตัดการทำงานเนี่ยครับตรงนี้ไอ้น้ำมันจะเกาะขึ้นเรื่อยๆมันจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยเสียหายได้โอเค
ที่เหลือก็จะเป็น firmware version นะครับแล้วก็
ก็อัปเดตได้
ถ้าเกิดเปิดออกมาเราสามารถสั่งใช้งานตรงนี้ได้เลยง่าย
แอปก็ดูเชื่อมต่อง่ายใช้งานง่ายนะใช้งานได้ทั้งกับใน
ผมว่านะ
iOS แล้วก็ Android เลยปะ
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยของดีว่ะอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วแบงค์ข้อดีข้อเสียของมันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยเล่นพัดลม gaming กันมาเยอะมันต้องมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ถูกต้อง
ผมขอข้อดีก่อน
ข้อดีของ2รุ่นนี้ที่ผมหยิบมานะครับคือ1มันช่วยให้เกมลื่นขึ้นจริงนะครับเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนแล้วก็เกมเนี่ยมีความลื่นขึ้น
ครับ อ่า อ่า
frame rate นิ่ง frame time นิ่ง
อ่า
อย่างที่2คือแสงหน้าจอใน iPhone ไม่ drop
อ่าแล้วก็สัมผัสแล้วไม่แสบนิ้ว
นะครับ ใช่อย่างที่3คือมันช่วยถนอมตัวเครื่องให้อยู่กับคุณได้ยาวนานขึ้น
ครับ อย่างเมนบอร์ดเนี่ยพังง่ายถ้าเครื่องร้อนๆเนี่ยเมนบอร์ดพังปุ๊บอาจจะพังตอนหมดประกันก็ได้อะอันนี้คือซวยมากเลย
ครับ อันนี้คือเป็นบ่อยด้วย
ใช่เสียค่าเปลี่ยนเมนบอร์ดอีก10,000 20,000ก็มีและที่สำคัญเลยคือข้อมูลที่อยู่ในเมนบอร์ดหายเบิดอันนี้คือต้องระวังไว้เพราะว่าผมกับแบงค์เกมจ๋าโดนกันมาแล้วทีนี้จุดพิจารณาหรือข้อเสียในการใช้งานข้อแรก
ครับ ด้วยความที่น้องเขาเนี่ยแบบจัดเต็มทุกอย่างนะครับมันก็เลยทำให้แบบถ้าเกิดคุณมีหัวชาร์จที่แบบต่ำกว่า10วัตต์ผมให้แบบ rate สักประมาณ10ถึง15วัตต์
ถ้าต่ำกว่านั้น
ถ้าต่ำกว่านั้นมันอาจจะจ่ายไฟไม่เข้าหรือถ้าเกิดคุณเสียบจ่ายไฟจากตัว iPhone ของคุณเข้ากับตัวพัดลมเนี่ย
ครับ
มันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าในตัว iPhone มันจะขึ้นแจ้งเตือนเลยว่าอุปกรณ์เสริมของคุณเนี่ยกินไฟหรือว่าใช้ไฟเยอะเกินไปเราไม่สามารถจ่ายให้คุณได้นะ
ครับทีนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าไม่ใช่สมาร์ทโฟนทุกรุ่นจะไม่สามารถใช้งานน้องได้โดยการเสียบไฟต่อตรงนะสมาร์ทโฟน Android บางตัวเนี่ยครับจะมีฟีเจอร์ reverse ที่เกิน
Reverse
10 วัตต์แต่น้อยรุ่นที่จะทำได้เราก็เลยบอกไว้ก่อนเลยว่าเอ้ยไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเท่าไหร่
อีกอย่างคือพอมันจ่ายไฟหนักขนาดนี้มันกินแบตเครื่องเยอะกว่าที่ควรจะเป็นแน่ๆ
ถูกต้อง
ดังนั้นดีสุดคือต่อ
หัวชาร์จ
หรือ power bank ที่มันมีแบบ PD อ่ะ
ที่มันรองรับแบบวัตต์เยอะๆ
จะดีกว่าอันที่2ครับแบงค์
จบเลย อันที่2นะครับของตัว Magcooler 4 Pro นะครับมันให้เป็นตัวหนีบมาแต่ว่าแทนที่มันจะให้เป็นตัวแม่เหล็กมาผมว่าถ้าเกิดเป็นตัวแม่เหล็กเนี่ยมันจะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายกว่าหรือหลายดีไวซ์มากกว่านี้
ราคาเท่าไหร่แม่เหล็ก
ไปดูในแอปดีกว่าเพราะว่ามันมีหลายแบบไปเลยจริง
มีหลายแบบให้เลือก มีตั้งแต่แบบที่มีซิลิโคนระบายความร้อนช่วยเหลือ
ๆหรือว่าเป็นแบบแม่เหล็กปกติทั่วไป
ครับพยายามหาที่มันใหญ่ๆแล้วกันนะอย่างถัดมาครับแบงค์
ก็มีมาให้ อย่างสุดท้ายดีกว่าอันนี้น่าจะไม่รู้ส่วนตัวหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าการที่ให้ตัวหนีบมาแล้วมันติดตั้งยาก
อ๋อเป็นข้อพิจารณาลองใส่ให้เขาดูหน่อยเป็นยังไงบ้างอะ
ต้องมาอธิบายคุณผู้ชมก่อนว่าเวลาที่เราจะหนีบเนี่ยเราจะต้องหันตัวที่หนีบเนี่ยเข้าหาหน้าพัดลมเพื่อที่จะเวลากดเนี่ยมันจะได้กดแล้วก็มาหนีบกับตัวพัดลมอันนี้เข้าใจง่ายใช่ไหมมา
ครับ เดี๋ยวลองจับเวลาให้พร้อมนะ3 2 1ไป
คือล็อกฝั่งที่มันเป็น Type C
อย่าโม้
ล็อกฝั่ง Type C ตรงนี้เนี่ยมันจะประกอบยากหน่อยนึงเพราะว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแน่น
โอเค stop ใช้เวลาประมาณ 18 วิ นี่คือผู้เชี่ยวชาญนะ
อืม
หรือคนที่แบบถอดเข้าถอดออกไม่ต่ำกว่า 10 รอบ แล้วคุณดูแรงที่เขาใช้ตะกี้ด้วย ก็นี่คือจุดพิจารณาข้อสุดท้ายครับ ประกอบได้ไหม ได้ แต่ถามว่าประกอบยากไหม พอสมควร
อืม
แต่แข็งแรงไหมเนี่ยผม confirm เลย โคตรแข็งแรง
ใช่นี่
ประกอบไปแล้วแทบไม่อยากให้เอาออกอ่ะ นี่คือทั้งหมดของการรีวิวพัดลมจาก Black Shark ชื่อรุ่นว่า
Black Shark Magcooler 4 Pro นะครับกับตัว
ครับ
Funcooler 4 Pro คือจริงๆอยากจะแถมอีกนิดนึงอ่ะมันมีคำถามจากทางบ้านมา
ครับ
คำถามเดียวเลยว่าพี่ครับถ้าเกิดผมใส่ชาร์จเล่นไปนานๆแล้วมันเย็นเจี๊ยบอย่างนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวเครื่องเราเสื่อมไหม
คือต้องบอกก่อนนิดนึงครับว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเวลาเขาผลิตขึ้นมาเนี่ยครับเขาจะผลิตเผื่อคนเมืองหนาวด้วยก็คือคนที่อยู่ใน阿拉สก้าเอยอะไรเอยพวกนั้นลบ40องศานะครับ
อืม ครับ
20องศา40องศานั้นมือถือพวกเราเนี่ยชิลๆอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันมีปัญหาได้เนี่ยก็คืออุณหภูมิที่มัน extreme กระทันหันเช่นอยู่ๆคุณจับมือถือไปเข้าช่อง freeze อะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาได้แต่ถ้าใส่พัดลมอะครับมันจะค่อยๆไล่ความเย็นเข้าไป
ความเย็นถูกต้อง
นะครับอันนี้ก็คือบอกไว้เลยว่าโดยปกติเราไม่ค่อยมีปัญหาเผลอๆจะทำให้มันน่ะไม่มีปัญหามากกว่าแบบที่ไม่ใส่พัดลมด้วยซ้ำ
อืม อ่าใช่
นะครับอย่างที่บอกว่าถ้ามันร้อนเกินอันนั้นเมนบอร์ดพังแน่นอน
อ่า
แต่ถ้าแบบรักษาอุณหภูมิให้มันหน่อยนึงอะไรเงี้ยถ้าโหมด smart นี่คือจบเลยครับมันจะ
ครับ
balance ระหว่างความเย็นกับความร้อนได้ค่อนข้างดี
อืม
ไม่เย็นจนเกินไปไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ
แล้วก็ไม่ร้อนไปแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดตัวเครื่องคุณเนี่ยไม่ได้ร้อนจัดๆอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ต้องหนีบพัดลมก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณทำอะไรแล้วตัวเครื่องมันร้อนแล้วมันระบายความร้อนไม่ทันอ่ะผมว่าหยิบขึ้นมาแล้วก็เสียบใส่เลยดีกว่า
ครับ ก็ถ้าสนใจสั่งซื้อ
ครับผม
ได้ไหนครับ
ซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ครับเดี๋ยวผมเอามาแปะให้อยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับก็มีทั้งหมดด้วยกัน2รุ่นนะครับคือตัว
ครับ
Magcooler 4 Pro แล้วก็ Funcooler 4 Pro
จริงแล้วมีอุปกรณ์ gaming phone หรือว่า gaming gear หลายๆตัวของ Black Shark นะ
ถูกต้องครับ
หูฟังเอ่ยพัดลมรุ่นเล็กรุ่นน้อยเอ่ย
ถ้าดูในแอปมันจะมีเยอะมากใช่
ไปหาดูเอาเองแล้วกันเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้นะครับนี่คือลิงก์
ถูกต้องครับ
Official
ครับ
ในไทยนะครับที่เหลือไม่ใช่โอเคเลือกจาก
ครับ
Official แล้วกันนะครับจะได้อุ่นใจเวลามีปัญหาส่งเคลมได้ง่าย
ง่ายกว่า
นะครับก็ขอบคุณ Black Shark ด้วยที่ส่งมาให้นะครับหรือจะเป็นไทโซโฟน
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณด้วยที่ส่งมาให้นะราคาย้ำอีกทีนึงครับ
รุ่นเล็กนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ 1,990 บาท
นี่คือราคาลดแล้ว
ถูกต้อง
นะครับกับรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นที่เป็นตัว
รุ่นใหญ่
MagSafe อยู่ที่
ครับผม 2,190 บาท
และสำหรับใครครับที่อยากได้พัดลม gaming ในงบประหยัดนะครับเขาจะมีรุ่น Black Shark Fun Cooler 4 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ซื้อกันด้วยนะครับ โอเคเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมแบงค์ลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตแต่ไม่ขอโทษหรอกจุ๊บจุ๊บ
แบงค์อยู่นี่
เอาล่ะแล้วนี่ใคร
<laughs> ไม่รู้มีใครเนี่ยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาล่ะ เฮ้ยแต่ไม่ขอโทษหรอก
แต่ไม่ขอโทษสวัสดีครับ
จับพี่นุกจับพี่นุกจับพี่นุก
สวัสดีชาวปิงนุกเอามีอีกไหมสวัสดีชาวชัยยานานาแม็ก
<laughs>